เหรียญหล่อพระสุนทรีวาณี เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์กทม ปี 2495 เนื้อทองผสมหลังโค้ดมค1เหรียญพระสุนทรีวาณีเหรียญนี้นั้น จัดสร้างโดยเจ้าคุณศรีสน เพื่อแจกเป็นที่ระลึกในวัน พระราชทานเพลิงศพของพระมงคลราชมุนี เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2495 โดยใช้กรรมวิธีการสร้างโดยการหล่อโบราณ มีลักษณะพิมพ์ทรงคล้ายกลีบบัว เนื้อหามวลสารประกอบด้วยโลหะ และเศษทองชนวนของพระกริ่งหลายๆรุ่น ของเจ้าคุณศรีสน มาผสมผสานเททองหล่อ ด้วยฤกษ์พระราชทานเพลิงศพ กระแสเนื้อโลหะจะออกสีน้ำตาล อมเขียว ด้านหน้าเป็นรูปพระสุนทรีวาณี ประทับนั่งขัดสมาธิเพชรเหนืออาสนะบัว ยกพระหัตถ์ขวาขึ้นระหว่างพระอุระในอาการแบบกวักเรียก พระหัตถ์ซ้ายมีดวงแก้ว พระเศียรเป็นรูปมงกุฎ ส่วนด้านหลังเป็นพื้นเรียบตอกโค้ดมค1มค1ย่อมาจากราชทินนามของท่านเจ้าคุณศรีสนที่ได้รับพระราชทานเมื่อปี 2493 คือพระมงคลราชมุนี นอกจากนี้ยังมีพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้น ร่วมปลุกเสกอีกมากมายอาทิ หลวงพ่อจัดวัดบางกระเบา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องเป็นต้น โดยมีจำนวนการสร้างขึ้น เพียง 108 องค์เท่านั้น จัดเป็นของดีที่หาชมได้ยากยิ่ง อันหนึ่งพระสุนทรีวาณี เป็นพระที่ทรงไว้ ด้วยความเมตตาอย่างสูง เป็นพระที่เป็นสิริมงคลมหาลาภต่างๆ จึงมีไว้บูชาเพื่อเจริญด้วยลาภยศ ความสุขสรรเสริญตลอดจน ความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานของตน